HacLiT。
<laughs> โอ้ยเปิดมาก็อะไรเนี่ย กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม LipTrip กันนั่นเองนะครับก็อยู่ใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับผมโอ้โห หลังจาก part ที่แล้วเหมือนจะเริ่มรู้ใจกันมากขึ้นนะครับเนาะเริ่มรู้แบบว่าเอ้ย รู้ว่าตัวเอง อะไรยังไงเริ่มเข้าใจตัวเองเริ่ม เข้าใจบอสว่าเอ้ย คือเธอเป็นคนในโชคชะตาอะไรประมาณนั้นน่ะ กูเป็นคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้อัดดีๆเข้ากันอะไรประมาณนั้นก็ นั่นแหละครับ มาเรามาต่อ part นี้ จะว่าไงดีอะ part นี้น่าจะ ดุ คือน่าจะ คือเนี่ยตั้งแต่กลับมายังไม่หายหงี่เลยผมก็แบบเอ๊ะจะยังไงดีว่าก็เตรียมเซ็นเซอร์มาแล้ว <laughs> เตรียมเซ็นเซอร์มาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยด้วยกันนะ แผ่นผ้าสีขาวนวลที่อ่อนนุ่มกับผิวสัมผัสกับผิวของฉันในขณะที่ฉันขดตัวเป็นลูกบอล น้ำตาของฉันเนี่ยไหลออกมาจากตา แล้วก็ ไอ้อะไรวะไอ้น้ำตาเนี่ยมันก็ไหล มาพร้อมกับอายไลเนอร์ ฉันเอามือของฉันปิดปากของฉันเอาไว้เพื่อไม่ให้เสียงครวญครางมันดังออกมาจากปากแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะ กั้นมันเอาไว้
こんなに苦しいのに、これも全部運命のつがいだったから。
มันรุนแรงมากเลยอ่ะ แต่ อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี่เป็นเพราะ เธอคือ คู่ในโชคชะตาของฉัน คู่ชะตาคู่ชีวิตอะไรประมาณนั้น ความรู้สึกอบอุ่นคลุมเครือทุกครั้งที่ฉันสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเธอ ได้เห็นความมีน้ำใจจากใบหน้าที่น่ารักนั้นฉันคิดว่าความรู้สึกนั้นทั้งหมดมันเป็นของเธอ เอ้ยมันเป็นของฉันเองของเธออะไรล่ะ แต่ทั้งหมดเป็นเพียงสัญชาตญาณทางชีวภาพ ที่กำหนดโดย DNA ของฉันความจริงนั้นเนี่ยทำให้ใจของฉันเจ็บปวด แล้วก็ ยังคร่ำครวญอย่างสิ้นหวังอยู่ ก็ยังไม่หายนี่ ฉันจับมือขวาไว้ระหว่างต้น ฉันเอามือขวาของฉันเอาไว้ระหว่างต้นขาของฉันแล้วกดลงไปที่ท้อง <laughs> สะโพกของฉันดันขึ้นอย่างอ่อนแรงเพื่อพบกับมัน คนเราจะเอามือไปไว้ที่ ท้องทำไม แล้วก็เอา นั่นแหละ มีเสียงเปียกและลื่นขณะที่ต้นขาของฉันถูกัน <laughs> ฉันกัดนิ้วของฉันแล้วก็หลับตาลง
編集長。
ปิดตรงนี้นิดนึงแล้วกัน โอ้โห ฉันบีบแขนแนบหน้าอกนึกถึงปลายลิ้นของเธอที่ ที่อะไรวะ ที่สัมผัสกับฉันในวันแรก ผ้าชั้นในหนาดันไปติดกับหัวนมของฉันโอ้โห แล้ว กูก็อ่านแบบไม่อะไรเลยนะแล้วพูดไปแล้วไม่เป็นไรทุกอย่างมันรู้สึกดีมากเมื่อฉันถู กับถู เอาตัวเองถูกับเตียงอ่ะ นิ้วของฉันควรที่จะทำให้ฉันเนี่ยเงียบ ไปตามริมฝีปากที่ สอดเข้าไปข้างในมากขึ้น นิ้วก็สอดเข้าไปในริมฝีปาก
苦しい。
part นี้ part นี้ผมอาจจะแปลไม่ค่อยดีหน่อยนะ นะพอดีสติสตางค์ไม่มีแล้วตอนนี้ ฉันเลื่อนนิ้วของฉันเข้าลึกไปอีก กดลิ้นของฉันลงและความกดดันก็ทำให้ฉันครางขึ้น
違う。
ไม่
こんな乱暴じゃなかった。
หัวหน้าไม่ใช่คนที่จะทำรุนแรงแบบนี้ ภาพที่เล่นหลังเปลือกตาของฉันมืดมัวและผ้ามัว ฉันไม่สามารถสร้างเสียงครวญครางลมหายใจของเธอหรือความเย็นจากปลายนิ้วของเธอได้
編集長。
โอ้โหครางหาบอสใหญ่เลย ต้องรอเจอตัวจริงยังไม่มาตอนนี้ มาเถอะนะแม้ว่าฉันจะซุกหน้าตัวเองในหมอนโรงแรมที่ ในหมอนโรงแรมนะครับแต่ฉันก็ได้กลิ่นแค่แชมพูของตัวเองแล้วก็กลิ่นของความงี่ ฉันเลื่อนนิ้วไปบนริมฝีปากหวังว่าจะพบกับกลิ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ของเธอ แล้วก็ลิปสติกของฉันก็เลอะและฉันก็ได้กลิ่นจางๆของอากาศฤดูหนาว ของแอร์มั้ง
そこ、
ของลมแอร์
気持ちいい。
คือผมแปลแบบไวมากแล้วก็แบบ นั่นแหละเพราะว่างานมันเยอะครับสัปดาห์นี้แล้วก็ ถ้าเดี๋ยวมา สัปดาห์หน้าน่าจะอีก2สัปดาห์ที่ ผมจะ มาอัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ ช่วงระหว่างนี้เนี่ยก็จะหายก็จะลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็อาจจะ ไอเกมเนี้ยอาจจะหายาวไป2สัปดาห์นะเพราะว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์งานที่ยังไม่เสร็จก็อย่าไปเคลียร์แล้วก็มีสอบอีกนะครับ เนาะก็ ขออภัยด้วยถ้าแปลไม่ถูกใจหรือแปลมันติดติดขัดขัดอะไรประมาณนี้น้องก็ขออภัยมาก่อนเลยแล้วกัน ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ คำพูดที่หลุดออกมาจากปากของฉัน ฉันหลับตาลงแล้วก็พยายามตามกลิ่นนั้นไป ยอมรับกับความปรารถนาของฉัน และเอามือแตะกางเกงขาสั้นของฉัน
地図。
คุณชิซุ เรียกอะ ครั้งแรกที่ฉันได้ยินเนี่ยก็คิดว่าเป็นชื่อที่ไพเราะมากฉันจินตนาการว่าคนที่น่าทึ่งคนนี้นั้น คนนี้เป็นใครกัน แก้มของฉันเร่าร้อนด้วยอารมณ์และความปรารถนา ฉันหายใจไม่ออกเมื่อท้องของฉันบีบลึกเข้าไปข้างใน มดลูกของฉันกำลังร้องหาดีเอ็นเอของอัลฟา ของคู่ครองของฉัน ของคู่โชคชะตาของฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเมื่อความคิดนี้ทำให้ฉัน น้ำตาไหล
地図さん。
แล้วคางไม่พักเลยอ่ะ เขาจะมาไหม โซ่ของฉันแนบชิดกับมือขณะที่ฉันล่างริมฝีปากไปด้วย แบบถูริมฝีปากไปด้วย เอามือถู
地図さん、そこ、もっと。
ตรงนั้นแหละมากกว่านี้อีกโอ้ย โอ้ย กูทำไงดีเนี่ย ตาย กูตาย ตายแน่ๆ ขณะที่ฉันคร่ำครวญชื่อของเธออย่างสิ้นหวังความหงี่ในตัวฉันก็ทะลักออกมา
地図さん。
โอ้ยตายตายตายกูตาย รักนะคะโอ้ย จู่ๆมือของฉันก็หยุดนิ่งคำพูดเหล่านี้ดังก้องอยู่ในห้องมืดสลัวและฉันก็ไม่สามารถเอาคำพูดนั้นกลับมาได้ ผนังด้านในของฉันสั่นเทา ฉันปวดนิ้วแล้วก็ <laughs> ฉันปวดนิ้วจนต้อง เติมเต็มมัน แปลกๆฉันหายใจออกยาวขณะที่กางเกงฉันน่ะ กางเกงในของฉันเนี่ยเต็มไปด้วยของเหลว เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามาแล้ว หัวของฉัน สะดุ้งขึ้นเมื่อมีเสียงเคาะประตูเบาๆฉันวางมือข้างหนึ่งไว้บนหัวที่กำลังทุบอยู่และอีกข้างก็พยุงตัวขึ้นไว้บนโต๊ะข้างเตียงแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมา ฉันค้ำหาเสื้อผ้าตรงนั้นแล้วก็ ไม่มีฉันก็ไม่มีแรงพอที่จะไปหาคีย์การ์ดของฉันแล้ว
誰？
ใครกันน่ะ อย่างนั้น เอิญ อาจจะแบบมาหาแบบเป็นห่วงไงเพราะว่า เราหนีมาก่อนใช่ไหมล่ะ เนาะ บอสอาจจะเป็นห่วงฉันกุมท้องที่ร้อนเผาของฉันและเดินไปที่ประตูปลดล็อกมันและเปิดมันให้ และเปิดมัน ดังแกรก ก็มีผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จักกำลังยืนอยู่ ด้านหน้าของฉัน ผู้หญิงคนนั้นยื่นผ้าเช็ดหน้ามาให้ฉัน โดยวางนิ้วหนึ่งนิ้วบนริมฝีปากที่แยกออกเล็กน้อย ฮะ
これ、ハンカチ。
อันนี้
あなたの。
ของคุณนั่นเหรอ
え？
เอ๊ะ หรือ มาเอาของมาให้เหรอ แบบว่าเราทำของตกเหรอ ฉันเหลือบมองกระเป๋าที่ถูกทิ้งไว้ข้างประตู โชคดีที่ฉันขึ้นแท็กซี่มาได้แต่ฉันก็จำไม่ได้ว่าจะไปโรงแรม มาโรงแรมหรือหาห้องตัวเองได้ยังไง
そっか。
จริงด้วย
途中で落としちゃったから。
ฉันทำมันตกระหว่างทางมาแน่เลย
え、もしかして。
เดี๋ยวนะ ถ้างั้นก็หมายความว่า ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็แล่นผ่านคอของฉัน และหัวใจของฉันก็เริ่มเต้นรัวทันที ทำไมอ่ะ
この人、アルファ。
ฮะ เธอคนนี้เป็นอัลฟา อย่าบอกนะว่า คือ โดนตามสต็อกเหรอ คือเราโดนตามมาใช่ไหมเนี่ย คือเราทำของตกไว้ครับผมไม่รู้ว่ามันจะไป trigger คนที่เป็นอัลฟาไหมอ่ะ ก็ ของนั้นอ่ะมันมีกลิ่นเราด้วยใช่ไหมมันอาจจะแบบ ไปกระตุ้น ใครบางคนที่เป็นอัลฟา แล้วเราก็โดนตาม stalk มาเรื่อยๆจนถึงห้องอย่างเงี้ยเหรอ ปะ ไม่รู้อ่ะ ต่อครับ ริมฝีปากของผู้หญิงคนนั้นปิดเล็กน้อย ลมหายใจ ที่ร้อนเล็ดลอดออกมาทำให้กระดูกสันหลังของฉันถึงกับหนาวสั่น ผ้าเช็ดหน้าสีชมพูที่ฉันทิ้งไว้เป็นหนึ่งในผ้าเช็ดหน้าที่ฉันชอบมากที่สุด แล้วก็ฉันเนี่ยก็ชอบจะ อ๋อแล้วมันก็เปียกโชกไปด้วยกลิ่นของโอเมก้านี่ไงมันมีกลิ่นของเราอยู่ ก่อนที่ฉัน จะเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่เนี่ยกลิ่นของอัลฟาก็รุนแรงมากขึ้นจนฉันทนไม่ไหว แบบว่ากลิ่นมันแบบแรงมากจนมาไอ้นี่ฉันเลย จิบหายละ ผู้หญิงคนนั้นคว้าแขนของฉันแล้วก็ผลักฉันกลับเข้าไปในห้องและตึงฉันไว้กับตู้เสื้อผ้า เฮ้ย ฉันแสยะยิ้ม ฮะ แสยะยิ้มทำไม กูแปลผิดปะเนี่ย ฉัน เจ็บแล้วกันเจ็บจากการที่ มือของฉันโดนจับ ขึงไว้
君、
ของเธอ น่าอร่อยจัง ผีปอบปะเนี่ย ชิบหายจะโดนเคมเฮ้ย โดนสต็อก กูจะโดนข่มขืนแล้ว กลิ่นมัสกี้ของเธอคืออะไรมัสกี้กลิ่นมัสกี้ของเธอทำให้ฉันเวียนหัว เธอ หลงไหลในฟีโรโมนของฉัน ตรรกะและเหตุผลทั้งหมดของเธอทิ้งไปหมดแล้ว รูม่านตาของเธอขยายคิ้วของเธอขมวด
ダメ、やめ、
ไม่หยุดนะ
何してるの。
นี่เธอจะทำอะไรนะเอ้ยขัดขืนมันลีโน่อย่าให้มันเคมเราได้ ฉันพยายามจะสลัดเธอออกไปแต่ก็สู้แรงของอัลฟาไม่ได้ ด้วยสัญชาตญาณปากของเธอปิด ลง ไม่ใช่ปิดลงปากของเธอเข้ามาใกล้คอของฉัน โอ้ยแปลกู อันนี้คือไม่ได้แบบมานั่งอะไรเลยคือผมแปล Google เสร็จก็มาอ่านเลย มันไม่ว่างจริงๆโอเค โอ้โห ฟันที่แข็งของเธอ จะกัดผิวหนังของฉัน โอ้โหแขนของฉันถูกตึงอยู่กับที่และหัวของฉันก็ลุกเป็นไฟ
やだ、やだ、こんなの。
ไม่ ฉันไม่ต้องการอย่างนี้ เมื่อฉันหลับตาลงเสียงของหัวหน้าก็ดังเข้ามา
私の責任
ฉัน
よね。
ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
少しだけ
ทน
我慢して。
กับมันอีกสักหน่อยนะ โอ้ flashback ครับ น้ำเสียงที่อ่อนโยนและความร้อนแรงเบื้องหลังคำพูดที่เย็นชาเหล่านั้นตัดผ่านสัญชาตญาณของฉัน ฉันเกร็งร่างกายต่อสู้เพื่อฉีกช่องว่างตรงนั้น ฉันบีบหมัดให้แน่นจนเล็บถูกจิกไปที่ฝ่ามือ จากนั้นฉันก็ เขาเรียกว่าอะไรโบกเข้าให้ <laughs> โบกเข้าให้
あなたじゃ嫌だって
ฉันบอกว่าไม่ไงล่ะ
言ってるでしょ。
เอ้ย แล้วฉันก็ฟาดหมัดไปหนึ่งหมัดที่ไหล่ของผู้หญิงคนนั้นขณะที่เธอสะดุดล้มจากแรงกระแทก ฉันก็กัดฟันแล้วก็ดันไหล่ของฉันเพื่อผลักตัวเองออก มา ฉันรีบออกจากห้องไปพร้อมกับ มีคนออกมาจากห้องอื่นและฉันก็ชนเข้ากับพวกเขา อุ๊ยชน มีคนอื่นอีกเหรอชิบหายแล้วกูจะโดนอีกปะเนี่ย หนีคนนั้นมาเจอคนนี้ต่อ หัวของฉันกระแทกเข้ากับบางสิ่งที่แข็งและฉันก็เอื้อมมือไปถูกับมันแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นสบตากับบุคคลนั้น มือฉันก็ยัง อยู่กลางอากาศ มือค้าง
しずさん。
อุ๊ย เอ้า นี่ไง
あなた、
นี่เธอ
私の部下に何したの？
ที่จะทำอะไรกับพนักงานของฉันฮะ เอาแล้ว คุณแฟนโกรธแล้ว <laughs> ด้วยแขนข้างหนึ่งโอบรอบตัวฉันเธอเอื้อมมืออีกข้างไปคว้าข้อมือของผู้หญิงคนนั้นแล้วพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งและใบหน้าของเธอก็ซีดลงเมื่อเงยหน้าขึ้นมองชิสุ
同意のないオメガをつがいにするのは犯罪だって分かってますよね。
คุณรู้ไหมว่า มันเป็นอาชญากรรมนะที่ ทำต่ออะไรวะ โอเมก้า ที่แบบขัดต่อการ ที่เขาแบบ ไม่ได้อยากจะไอเนี่ยไม่อยากจะโดนเคมอะไรแบบเนี้ย แบบเป็นอาชญากรรมได้เลยเนี่ย ฉันไม่เคยได้ยินความโกรธแบบนี้มาก่อนเลยผู้หญิงคนนั้นพึมพำขอโทษอย่างมึนงง
私。
ก็คือเหมือนสติเลือนเลยครับ เหมือนตามมาด้วยสัญชาตญาณมั้ง ว่าฉัน สมองฉันยังคง ทำงานไม่เสถียร จิสุเนี่ยก็ จับแขนของฉันโอบไหล่ของเธอ โอบไหล่ของฉันโดยที่วางตัวอยู่ระหว่างฉันกับผู้หญิงอีกคน
遅れてごめんなさい。
ขอโทษนะ ที่ฉันไม่มาให้เร็วกว่านี้ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็ดีแล้วเกือบแล้วไง กลิ่นอัลฟาเล็ดลอดออกมาจากคอของเธอทำให้ฉันปวดหัว น้ำเสียงของเธอรุนแรงแต่ก็ยังทำให้เข่าของฉันอ่อนแรงลงและฉันก็โน้มตัวไปหาเธอโอ๊ย โอ๊ยถึงข่าวอ่อนก็แบบโอ๊ย ฉันกลัวมากเลยค่ะ โอ้เธอเหงื่อออกอยู่
そっか。部屋戻ってきてたんだ。
จริงด้วย เธอก็ต้องกลับมาที่ห้องของเธอแล้วอะเนาะ เธออยู่ตรงนั้น ห่างจากฉันเพียงไม่กี่เมตรขณะที่ฉันปลอบใจตัวเอง ความหงีของฉันมันก็เบ่งบานในท้องของฉันเมื่อเห็นภาพนี้
この人連れてくから。
ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
話せるようならフロント一緒に来てくれる？
ถ้าคุณมีแรงแล้วเราก็คุณช่วยมาที่แผนก ต้อนรับ กับเราหน่อยได้ไหม ลมหายใจอันร้อนแรงของเธอกระทบหูของฉัน และความยินดีที่สั่นเทาไหลไปตามกระดูกสันหลังของฉัน ฉันพยายามที่จะบังคับคำพูดออกมาในขณะที่จิตใจของฉันมืดมัว
ダメ
ไม่
です。
ไหวหรอกค่ะ
我慢
ฉัน
もうしたくないです。
ทนฝืนสู้กับมันไม่ไหวอีกแล้ว
前熊さん。
คุณไมกุมะ อุ๊ย เอาแล้ว ฉันแนบชิดกับเธออุ๊ย โอ้โห ลุกหนักเลยและไหล่ของเธอก็สั่นเล็กน้อย
今は
ฉั
離れたくなくて。だから、どうにかしてください。
น ไม่อยากให้คุณออกไปตอนนี้ ขอร้องละค่ะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะคะ โอ้ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำตัวเหมือนเด็กขี้แย เมื่อฉันเอาริมฝีปากไปแตะที่คอของเธอ จิสุก็คางเล็กน้อยจากนั้นเธอก็ขมวดคิ้วและมองลงมา หลังจากที่เธอสงบสติอารมณ์ได้แล้วเธอก็หันกลับมามองผู้หญิงคนนั้น
あなた、免許証とか身分証明書はありますか？
นี่คุณมีนามบัตรอะไรไหม อุ๊ย ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้าแล้วก็ดึงกล่อง ใส่บัตรออกมา จากกระเป๋าแล้วก็แสดงให้ชิสุดู ชิสุถ่ายรูปมันแล้วก็พูดต่ออย่างเงียบๆอย่างเรียบๆ
明日の朝以降、警察から連絡してもらいます。
อุ๊ย
一応フロントには報告するので、
ส่งตำรวจไปเลย
来てもらっていいですか？
พรุ่งนี้เช้าฉันจะส่งตำรวจไปหาคุณ ตอนนี้ฉันจะไปแจ้งความที่แผนกต้อนรับ คุณไปกับฉันได้ไหม อุ๊ย เมื่อพูดจบเธอผละตัวออกจากฉัน มือของเธอยังโอบรอบข้อมือของฉัน โอบรอบข้อมือของผู้หญิงคนนั้นเธอหยิบคีย์การ์ดออกจากกระเป๋าแล้วยื่นให้ฉัน
私の部屋、すぐそこだから、勝手に使って。
อ๋อฉันอยู่ตรงนั้น เธอไปใช้ได้เลย อุ้ย โคตรเท่ โอ้ยโอ้โห จับคนที่จะมากระทำชำเราเราแล้วก็ โอ้โห ก็ถือ ถ้าลองคิดสภาพว่าถ้าเราหนีออกมาไม่ได้เราโดนเคมชิบหายนะ แบบพล็อตแม่งเปลี่ยนเลยอะ แซดเลยอะกู คือที่เล่นมาคือแบบ ตบโต๊ะอะแต่ว่ายังดีที่ว่าชิสุไม่ใช่ชิสุรีโนะแบบ ฝืนแบบ ขัดขืนออกมาแล้วก็หนีออกมาได้นะครับก็ยังโชคดีที่ว่าเจอ ชิสุอยู่ห้องข้างๆอะไรประมาณนั้นนะเนาะ โอเค เรื่องทั้งหมดก็ดูดีขึ้น เธอไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในห้องของฉันจนกว่าตำรวจจะมาถึง แต่ตอนนี้ความมีน้ำใจของเธอทำให้ฉันรู้สึกเจ็บหน้าอกและน้ำตาไหลและฉันก็รับคีย์การ์ดมาจากเธอ ฉันมุ่งหน้าไปที่ประตูสองบาน แล้วก็เลื่อนการ์ดเข้าไปในเครื่องอ่าน ก่อนก้าวเข้าไปในห้องฉันเหลือบมองไปทางลิฟต์แล้วก็เห็นชิสุพาผู้หญิงคนนั้นไปที่ล็อบบี้และสายตาของพวกเราก็ได้ ประสบกันได้สบตากันได้ ประสบกันอะไรวะ
甘えちゃった。
เฮ้ยฉันควรที่จะ จัดการตัวเองให้ รับมือกับตัวเองให้ดีกว่านี้ ด้วยท่าทีกังวลของเธอฉันจึงเข้าไปในห้องและปิดและล็อกประตูจากนั้นฉันก็เอนหลังพิงแล้วก็ถอนหายใจลึกๆ คือทุกทีมันก็ จะต้อง ไปต่อแต่ว่าขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่า ไม่อยากไปเยอะมากกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับน่าจะอีกสัก2 part 3 part ก็น่าจะจบแล้ว นะครับผมเนาะเพราะว่าตอนที่ผมมาเช็ค backlog เนี่ยคือมันไปไกลมากแล้วแบบว่าโอ้โหน่าจะอัดไม่ไหวเพราะว่า ผมมีเวลา นิดหน่อยมันก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ที่อัดคลิป part นี้ได้เนี่ยก็เอาเวลาที่จะนอนเนี่ยก็ มาอัดให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็คือรีบแปลรีบอัดแล้วก็ไม่ได้มาตรวจทานไอ้พวกที่แปลไว้เลยนะครับก็เอามาถึงตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะสำหรับ รีโนแล้วก็ชิสุนะครับก็หลังจากที่ เรารอดมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นได้แล้วเนี่ยจะมีอะไรระหว่างสองคนนี้ต่อไหมนะครับผมก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะโอเควันนี้ไปละเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this. Feel like, I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this.